พ่จาบังเน้พ่อจ๋าบังเน้เามาจาชุดก็สวยสิ หน่อยทุกกะดอ,อกค่ะลูกท,ทุกกะดอ,อกค่ะค่ะ สวยสิ่น้องไม้แบบอินไทยสวย

中文中文好，还有那个。<あの flats>